สึกหรือไม่สึก
สึกหรือไม่สึก
ดูความแตกต่างระหว่างพระไทยและพระญี่ปุ่น
พระขี่มอไซค์ไปบิณฑบาตเองครับผม
ไม่สึก สึก ไม่สึกสิครับ เราเดินทางได้ครับ คนญี่ปุ่นเดินทางได้ครับ
พระไทยเดินทางได้เหมือนกันแต่ว่าเดินอย่างเดียวครับผมห้ามขับพาหนะครับผม
อืม
พระเปิดแอป Delivery สั่งอาหารเอง
กินได้หมด
โอ้พระไทยไม่ได้ครับสึกแน่นอนครับ
โอ้ อร่อย
พระเล่นเกมออนไลน์หลังฉันเพลครับ
โอ้ ได้ทุกเกมครับ
เออ
ได้ทุกเกมไม่สึกครับ
พระพระไทยสึกแน่นอนครับผมแค่แค่ดูหนังดูละครก็ไม่ได้นะครับ
โอ้แต่ผมเห็นคนเล่นเกมเยอะนะครับ
อ่าอันนั้นอาจจะไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีครับ
โอเคครับ
พระไปคอนเสิร์ตวงล็อกเพราะชอบฟังเพลงครับ
โอ้ เล่นเองก็ยังได้ครับ ไม่สึกครับ
ออกจากวัดยังไม่ได้เลยครับสึกครับ
พระใช้แอปหาคู่ครับ
เออไม่สึกแต่ไม่ควรดีกว่าครับ
ไม่ควรนะครับพระไทยก็ก็สึกนะครับ
พระจำบทสวดไม่ได้ครับ
เออสึกแต่ครับก็ควรจะจำได้ล่ะ
พระไทยก็ไม่สึกนะครับอาจจะเป็นอาบัติปาราชิกเฉยๆครับ
พระเผยแผ่ศาสนาในโลกเมตาเวิร์สครับ
ไม่สึกครับยินดีที่จะเผยแพร่ศาสนาครับ
ไม่สึกครับอยู่ที่เจตนาแล้วก็วิธีการนะครับถ้าไม่ทำอะไรล่วงเกินแล้วก็เหมาะสมก็น่าจะทำได้ครับผม
เป็นดีเจเผยแพร่ศาสนายังได้เลยครับ
เป็นดีเจน่ะนะ
ครับผม
อ่ะจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดฟาดฟาดกับ
พระขอสาวแต่งงานครับ
ไม่สึกครับ
ไม่ได้
ทำไมครับ
พระแต่งงานได้ยังไง
แต่งได้หมดนะครับ
คุณแต่งงานได้แต่พระไทยแต่งงานไม่ได้แล้วพระญี่ปุ่นแต่งงานได้ยังไง
แต่งกันได้ อะไรเป็นเรื่องของผมผมจะแต่ง
ก็ไม่งั้นก็ไม่ได้ยากดิบวชก็ไม่ได้ยากก็ไม่ต้องทำอะไรอดทนอะไรแล้วดิ
จะแต่งอะโคตรจะแต่งทำไมล่ะ
ก็ไม่ได้แต่งไม่ควรแต่ง
อยากรู้ว่าแต่งไม่แต่งนะครับมาดูแต่งMonkวันนี้แล้ว
เจอกันนะฮะ อ้าวเข้าแล้ว
ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ
ทุกโรงภาพยนตร์อย่าแต่งเลย
ครับผม
อย่าแต่งเลย
แต่งดิครับ
ห่วงน้องสาว
ผมจะแต่ง
เออ
แต่งMonk